โอเคพวกเราถึงสถานีรถไฟเยเรวานเรียบร้อย หนาวสุดๆ
แมทโลวา
แมทโลวา สวัสดีครับทุกคน กับเช้าวันใหม่ที่อากาศสดใส ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟบาทูมี
Online tickets, you need only passport in train.
โอเคนี่ดีไหมเลย
Right.
โอเคพวกเราก็ได้เสบียงมาเรียบร้อย จากร้านขายของชำเพียงร้านเดียวที่มีข้างหลังเรา ซึ่งเดี๋ยวไปที่ชานชาลาดีกว่า ยังไม่รู้เลยว่าต้องขึ้นตรงไหน ไม่หรอปะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนดีกว่าใช่แล้ว ที่21หวังว่าจะไม่มีใครมานั่งที่19เพราะว่าเราจะกระเถิบไปนั่งที่19แทน คือถ้าเรามาช่วง summer เนี่ย summer ของที่จะตั้งแต่เดือนมิถุนาจนถึงเดือนตุลา มันจะมีรถไฟวิ่งตรงจากบาทูมีนี่ไปเยเรวานเลย เรามาช่วง shoulder season ช่วง shoulder season กับช่วงหน้าหนาว มันจะต้องไป นั่งลงทบิลิซีก่อน แล้วถึงค่อยขึ้นจากทบิลิซีไปเยเรวานอีกทีนึง คือรถไฟมันยังไม่ออก แล้วข้างในก็เลยอุดอู้ไปหน่อย ออกมาสูดอากาศ ก่อนที่จะต้องนั่งไปประมาณเกือบ8 ชั่วโมง เพราะน่าจะถึงทบิลิซีตอนประมาณ3 โมง โอเค นี่คือบรรยากาศรอบๆของสถานีรถไฟบาทูมี นี่คือลานจอดรถ นั่นคือทะเลดำ พายุเข้าช่วงนี้ โอ้ดูดิ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่ายๆ ขอให้ไปถึงทบิลิซีแล้วฝนจะตกทีเถอะ หรือไม่คือระหว่างทางคือแบบฟ้าเปิด นานๆทีจะได้นั่งรถไฟเที่ยว อย่างน้อยก็ไม่มีใครมานั่งที่ 19 ตรงนี้ ที่สถานีบาทูมี เราก็เลยได้นั่งริมหน้าต่างไปก่อน คือเวลาใครโดยสารในรถไฟมันย่อมอยากนั่งริมหน้าต่างอยู่แล้ว แบบโอ้โหดูยอดวิวขนาดนี้ โอ้ แจ่มวาวไปเลย ตอนแรกไม่คิดว่าจะหลับ สุดท้ายรอไป3 ชั่วโมง ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้เปิดเน็ตดูเลย ดูดิรอบด้าน มีแต่ป่า ชนบทของ Georgia เดี๋ยวไปยืดเส้นยืดสายดีกว่า จากที่เนี้ยไปกลับทบิลิซีมันไม่ใช่รถไฟนอน ก็เลยไม่มีที่อาบน้ำก็ทั่วไป basic ส้วมที่แบบคล้ายๆส้วมที่ส้วมบนเครื่องบิน คือทุกอย่างดูใหม่หมด อ่างล้างมืออัตโนมัติ อ้าวไม่ออก อันนี้ก็อ๋อที่กดอยู่ห่างจากชักโครกใช่ อีก 20 นาทีถึงทบิลิซี่แต่ ยังไม่เห็นวี่แววเลย เป็นแต่พื้นที่รกร้างตามหุบเขา คือส่วนหนึ่งก็เพราะถ้าสร้างทางรถไฟเขาไม่ค่อยสร้างตัดเข้าเมืองจริงๆหรอก เราก็เลยจะได้วิวแบบธรรมชาติอย่างนี้แทน ฝั่งตรงข้ามก็ธรรมชาติ เราก็จะถึงสถานีรถไฟทบิลิซี่เรียบร้อย ใช้เวลาเดินทางจากบาทูมิประมาณ 6 ชั่วโมง ที่นั่งหลังคดหลังแข็งมาก คือมันก็โอเคแหละราคา 25 ลารีแลกกับความทันสมัยของ ขบวน แล้วก็ความสะอาด จริงๆคือมันสะอาดมาก เดี๋ยวให้ดูเบาะที่นั่งว่าทำไมมันถึงแข็ง คือมันเป็นแบบ คือมันปรับระดับไม่ได้ แล้วข้างหลังก็คือแบบไม่ได้มีปลั๊กไฟให้คือมันเป็นแค่ตู้นั่งแหละ มันไม่ใช่แบบ ตู้นอนเขาแบบไม่ได้นานขนาดนั้น ที่เอาไว้วางของ วางแล็ปท็อป วางอะไรก็ได้ จะฟุบหลับจะฟุบนอนก็ได้ตามสบาย
Dear passengers, thank you for traveling with Georgian Railways.
โอเค ตอนนี้พวกเราลงรถกันเรียบร้อย เดี๋ยวเข้าสถานีไปหาตู้ ATM แล้วก็ไปซื้อตั๋วไปเยเรวานกันดีกว่า Yes yes แต่ก่อนอื่นคืออย่าเข้าใจ Georgia ผิดว่าแบบโห ประเทศมันอึมครึมแบบน่ากลัว เหตุผลล้วนๆมาจากสภาพอากาศทางนั้นนะครับ จะว่าไปคืออ่านมาว่าสถานีรถไฟทบิลิซี่อ่ะมันอยู่ติดกับห้างเลย ซึ่งก็จริง หาทางเข้าไม่เจอเพราะแบบตะกี้เนี่ย แบบมันกลมกลืนไปกับห้าง Yes cash กากิได้มาแล้ว เป็นภาษารัสเซียด้วย ใช่ป่ะ ใช่เนี่ย เพราะเนี่ยทบิลิซี่ พาส เยเรวานโอเค
เยวัน
เรามีเวลา มัน boarding ประมาณ สองทุ่มยี่สิบ ตอนนี้เช็คเวลา 3:30เอง มีเวลาชะโงกทัวร์ที่นี่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
อือฮึ
ไปหาข้าวกินแล้วก็อย่างแรกไปฝากกระเป๋าก่อนหนัก มันน่าจะมีที่ฝากกระเป๋า เราเจอแล้วว่า storage room อยู่ไหนไปทางซ้าย
โอ้
ไม่อยากออกมาเลยข้างนอกหนาว I would like to store one bag please.
เขาหมายถึงหนึ่งตู้หรือเปล่า
อ่ะ ไม่ตู้หนึ่งมันก็ใหญ่ เราจะได้ใส่ได้สองอัน กากี้กากี้
โอเคWe don't need a key, right? <laughs> โอเคนะ
โอเคโอเค
โอเค it's okay
ก็มาหลบก็มาหลบ
โอเค มัดโลวา <laughs>
ถ้าใครจะมาเที่ยวจอร์เจียแล้วแบบไม่อยากแลกเงินมาจากที่ไทยแล้วแบบมากดเอาธนาคารนี้ก็ดีนะไอ้ GBC ไม่คิดค่าธรรมเนียมจะมีแค่ค่าธรรมเนียมฝั่งไทยนะ
กดครั้งค่าธรรมเนียมฝั่งไทยครั้งละ100
แต่มาเร็ว
บาท
น่าจะใช่โอเคหลังจากที่เรากดเงินเรียบร้อยเราก็เคว้งสิครับ ไม่รู้ทำอะไร
ตั้ง4-5 ชั่วโมง
ตั้ง4-5 ชั่วโมงคือเดี๋ยวไปหาข้าวกินนั่นแหละ แล้วก็น่าจะเดินในห้างหรือมั้งไม่น่าจะไปไหน โอเค มีภาษาอังกฤษให้เขายังชั่ว อันแดงๆก็คือซีซ่าสลัด ใช่ปะวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออันนี้คือซีซ่าสลัดเออแต่ข้างหลังคือผัดผัก
อ่า
เดี๋ยวกินผัดผักดีกว่า
กินผักนะพอ
เฮ้ยของขายไปไหนได้มาแล้วเหมือนข้าวราดแกงเลยสุดยอด แล้วก็ไปชั่งน้ำหนัก ไม่รู้ว่าเขาคิดราคายังไงนะ เดี๋ยวรอดูตอนจ่ายเงินเอากำลังรถ
This one, yeah, and oh, sorry, and mac and cheese, yeah.
เฮ้ยเอานี่ดิเอานี่นี่นี่
โอเคเดี๋ยวเพิ่มมา
ประมาณ28 ลาลีก็ไม่แพงมากมาโลอันนี้เป็นข้าวผัดผักไก่เมนูที่เราคุ้นชินที่สุดส่วนอ๋อมสั่ง mac and cheese แล้วก็
ไก่
ไก่เหมือนกันอันนั้นก็เป็น
แล้วก็อันนี้ทอดมันใช่ปะทอดมัน
ทอดมันกุ้ง
ทอดมันจอร์เจีย
ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ผมดูน่ากิน ตอนนี้พวกเราก็ออกจากห้างแล้วก็สถานีรถไฟทบิลิซี่เรียบร้อยฝนตกนี่เองก็ว่าทำไมหนาวขอก่อนไม่เอาหมวกมาปะ
ไม่ยอมมา
ไอ้ยา
ไอ้ยา
เอาเสื้อคลุมหัวปะ
มันหนาวมากเลยนะมันหนาวมาก
เองมันเป็นตลาดปะ <coughs> ทุกคนเป็นอะไรนะข้าวสารนะไม่น่าใช่นะ <coughs> ก็เป็นตลาดพอดี <coughs> อ่ะเดี๋ยวเดินเล่นตลาดก็ได้
นึกถึงซอยละลายซับเลย
อ๋อ
ตรงสีลมไม่เหรอมีขายเสื้อผ้าขายของกิน
โอเค อ่ะเดี๋ยวซื้ออะไรซื้อเสื้อซื้อหมวกสักอันนะคลุมหัวให้ หาร้านก่อนเฮ้ยเนี่ยหมวกซื้อเลย ดูไหม
อ๋อเดินดูก่อนเผื่อมีร่มไงไหม
โอเค โอเคก็มาจอบอ่ะ Do you have a raincoat? No? โอเคกากิกากิได้ความ this
หมดแล้วมา
คือเรากำลังหาอย่างน้อยก็เป็นเสื้อกันฝนให้อ๋อมเป็น clothing market เดี๋ยวขึ้นไป survey ดูดีกว่า คือเรากำลังหาเป็น day pack แบบนี้ เวลาเผื่อไป trek ที่ไหน เราก็เดินสะดุดตากับ day pack ที่นี่พอดี อ่า
<laughs> ชอบ
เออนี่สวยดี
เนาะ
อันนี้สวยดีอันนี้สวยดีรากิส รากิส
სამი ლარი. სამი ლარი.
ซาวิ
Love you.
სამი.
ซามิซามิ
Love you. Okay.
ხო.
เออโอเค
Every bag ซามิลาริ
ჰა.
Something. อันเนี้ยน่ารัก แต่ว่าเนื้อผ้ามันจะเป็นแบบ นอกจากเราจะไม่แคร์
แล้วถ้าอันนี้ล่ะ อันนี้คือมันเปียกฝนได้เหรอ
อืม
อันนี้คือเอาที่มันเปียกฝนได้
อันนี้มันอาจจะดูแบบแห้งง่าย
เออที่มันแห้งง่ายดีกว่ามั้ง
ลาอะไรกี้
เออไป
Five
โอเคเสื้อยืดมือสองนะมือสองแหละ
เสื้อ ตัว เออ
ยืดมือสอง5 ลารีก็ประมาณ
60 บาท
60 บาทคล้ายๆที่ไทยตลาดโรงเกลือ
เออ เลือกได้ไหมคะ
เอาแค่อันเดียวดีกว่า
อ๋อเหรอ
เขาลืมไปว่าแบบเราต้องหาเสื้อที่มันใส่หนาวใส่กันหนาว
โอเค เออ น้ำหนัก50 56เอ๊ะ
I would like to buy
Yeah.
this one and the
<laughs> เราน้ำหนัก 56แล้วเนี่ย
მაშინ
เราน้ำหนัก56แล้ว
გაქვს
เมื่อกี้
เขา
ორ ლარ ნახევარი და მერე მოგცემ მე.
เขา ให้ขึ้นไป ชั่งน้ำหนัก
อ๋อเหรอ
ხო, მერე მოგცემ.
คือตะกี้ <laughs> เขาให้เขาไป5 ลีลา5 ลาลี่อุ้ย
อุ้ย ฮาลาลี่
5 ลาลี่
แล้ว
แล้วเขาจะให้เอาหยิบอีกอันหนึ่งเอาดีไหม No, please keep it, keep it, keep it.
არ მაძლევ.
Goodbye, goodbye. ไปช้อปปิ้งต่อ გამარჯობა ราคิสราคิส
20 ლარი.
โอซิโอซิโอ้ 20 คิดว่าน่าจะใช่นะ
20.
กากิกากิ Do you have this like do you have a smaller for her, for her?
For
აა, სმოლი.
Oh, here, here.
อ่า อ่า น่ารักดีนะ
เออ
น่ารักไหม น่ารักเนาะ
เออ
แล้วก็มีสีกรม
อ่ะเอ็งเลือกตัดสินใจ
สีไหนก็ได้
เอ็งเปรี้ยวอ่ะ เป็นสาว biker อะ
เออเออใช่ อ๋อ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ เอาเป็นซิปดีกว่า เอาเป็นซิปดีกว่าเนาะ
โอเค
เอาสีไหนดี
ข้าให้เขาเป็นข้าข้าจะเอาสีเลือดหมู
อ๋อเหรอ
ეს აქამდე
Oh, it's perfectly fit.
ესეც ჩამოიხსენი და ზემოდან დაიკიდე. ეს ჩამოიხსენი, ჩამოიხსენი ესა.
Yeah, it's okay. <laughs>
เหรอ
აი ეს მოიხსენი.
โอเค โอเค
เขาจะให้ถอดกระเป๋าก่อน
ეს მოიხსენი და
มันรั้งไป โอ้ย
აჰა, ეს მოიხსენი.
โอเค
สัมภาระเยอะแยะเต็มไปหมด
ვაი, აქამდენი, უი, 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 იმდენი.
Too many, too many, there's too many.
โอเค
นครดี
มันน่าความมี เนี่ยทุกคนแก๊ปแลกเงินเสร็จแล้ว132ลาลี่ได้มา20,000ดรัม
คือแบบมันดีกว่าเสมอที่แบบ <laughs> จะเข้าประเทศไหนแล้วแบบมีเงิน
อือฮึ
pocket money ในกระเป๋า
ใช่
เพราะว่าถ้าลงจากสถานีรถไฟเราไม่แน่ใจว่าจะมีตู้ ATM ไหมหรือแบบมี
ใช
ร้านแลกเงิน่ไหมแล้ว rate จะเป็นยังไง
อือฮึ
ซึ่งลองคำนวณดูตะกี้นี่ rate ที่แรกตรงนี้ก็โอเคดี
อือฮึ
แต่ว่าหนาวอ่ะ
เออ การกันอีคาวี <laughs> No
การกัดอีคราวี
იქრავი არა. იყავი.
อีคาวี
My God
ო?
อ่า
เหลือเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงรถไฟก็จะมา เดี๋ยวเรามาเช็คก่อนว่ามันต้องขึ้นที่ชานชาลาไหน อู้ กำลังจะหมดไปอีก1 วัน บนรถไฟ อ้าว มันขึ้นแล้วเหรอ โอเค ไหนว่าอ้าวนั่นไงทบิลิซีเยเรวานแพลตฟอร์ม3โอเคได้เวลาไปขึ้นรถไฟน่าจะคันนี้แหละ เขียนคำว่า Armenia Barev dzez.
Where is this?
Barev dzez.
You are welcome. China?
Thailand.
Thailand?
Thailand.
Okay.
โอเค โอเค Barev
Good Thailand.
Nice โอ้นี่ไงเป็นห้อง first class เลย
Сюда.
อ้าวโอเคคือตอนแรกเรานึกว่านี่เป็น first class แต่ว่านี่แหละ second class
ใช่เออใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาแค่ยังไม่เอาเตียงบนลงมา
อืม
แต่ว่าเราสองคนจองเตียงล่างเนี่ย29อ๋อนอน31มีปลั๊ก สุดยอด แล้วก็มีโต๊ะไม้โหโต๊ะไม้อย่างดีเลยด้วย
กินได้เลยอ่ะมอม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 
ตลก แบบมันใหม่ กลิ่นยังติดอยู่เลย
อืมกลิ่นใหม่อ่ะ
ตอนนี้รถไฟก็ เคลื่อนตัวออกจากชานชาลาที่ทบิลิซีเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ไม่มีใครมาเพิ่มหรือเปล่า
ไม่มี
โอเค ไม่มีใครมาเพิ่ม แสดงว่าอย่างน้อยๆเนี่ยจากทบิลิซีจนถึงเมืองถัดไปอ่ะจะมีแค่เราสองคนในห้องนี้ ถ้ารถไฟไม่ delay จะถึงตอนประมาณ7 โมง โมงว่า7 โมงประมาณนั้น ที่เมืองเยเรวาน เมืองหลวงของประเทศ Armenia คือส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเราสองคนคิดว่าคนน่าจะขึ้นรถไฟขบวนนี้น้อย เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันแพงแพงหูฉี่ แล้วแลกมากับการที่ต้องใช้เวลาเกือบ10 ชั่วโมง จากทบิลิซีไปเยเรวาน คนของพี่ไม่น่าจะเลือกขึ้นแน่เพราะไม่คุ้มกับเวลาที่เสียไป ในเมื่อมันมีรถสาธารณะอื่นอย่างมาชูก้ามินิบัสมินิแวนเนี่ยใช้เวลา5 ชั่วโมงนั้นและถูกกว่า2 เท่า ก็ถึงเยเรวานเหมือนกัน ล็อกล็อก เปิดได้แล้ว เป็นยังไงวะ นี่โอ้เป็นห้องแบบน้ำมีฝักบัว ชื่อรอก่อนชักโครกถือว่า ใหญ่กว่า น่าจะนั่งสะดวกกว่ารอขบวนบาทูมีไปทบิลิซี ที่สำคัญมีที่ฉีดตูดโอ้ สุดยอดนี่คือสิ่งที่เราต้องการที่ฉีดตูด เนี่ยจริงๆด้วยขนาดในห้องน้ำก็ยังมี บอกออกบอกว่ามั่วซั่วแต่คือผมว่ามันน่าจะเป็นการไม่ให้คนเอาของผิดกฎหมายลักลอบเอาไปซ่อนข้างบนเพดาน แม่เขาคงไม่มาติดในห้องน้ำ มีที่แขวนผ้าเช็ดตัวที่แขวนผ้าเช็ดตัว เดี๋ยวอาบน้ำดีกว่าน่าจะเจอเป็นคนแรกเลย ตอนนี้ถ้าดูตามแมปคือเราอยู่ตรงแถบชายแดนเรียบร้อย นี่คือเมืองชายแดนจอร์เจียที่ชื่อว่าซาดาโคล เห็นไหมไอ้เส้นดำๆประปานี่คือ ชายแดนข้ามมาก็เป็น Armenia นี่จอร์เจียอยู่ นี่เขามาเคาะประตูแล้ว ตอนนี้รถไฟก็จอดเรียบร้อย ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเราก็รอเขามาเคาะประตู เตรียมพร้อมว่าเดี๋ยวตม.จอร์เจียจะขึ้นมา แต่ว่าสำหรับคนไทยจะผ่านตม.Armenia ได้ต้องมีวีซ่า ซึ่งก่อนที่จะมีโควิด มันมีวีซ่า on arrival มันก็ง่ายก็คือไม่ต้องเตรียมอะไรมา มาทำตอนอยู่บนรถไฟ แต่พอมีโควิดมาเราต้องทำเป็น e-visa มาก่อน แต่ทำง่าย 3 วันก็เสร็จแล้ว 3 USD เองด้วยเขามาเคาะแล้ว โอเค โอเค ทุกคนผ่านไปได้ด้วยดี นี่คือด่านซาลาโครตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ฝั่งชายแดน Armenia ซึ่งอ๋อม ง่วงยัง ตอนนี้คือเที่ยงคืนแล้ว โอเค ตอนนี้รถไฟจอดอีกครั้งไม่รู้ว่าจอดทำไม ยังไม่ถึงชายแดน Armenia ด้วยซ้ำแต่ว่ารถไฟจอดอีกรอบ น่าจะ ไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตอนนี้คืออ๋อมนอนแล้ว ไม่รอเขาปูเตียงด้วย ไม่ไหวแล้ว
อืม
อ่อน
แค่ไหวไปก่อน
รู้สึกยังไงครับที่โดนปลุกมา ยื่นหนังสือผ่านตม.
แป๊บเดียวเอง
ไวกว่าที่คิด เพราะว่าเอกสารครบ ก็ตอนนี้พวกเราเป็นไทยฟรีเรียบร้อย เดี๋ยวเราเข้ามาปูเตียงแล้วก็ นอน แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้า ขอให้เป็นเช้าที่สดใส อึมครึมมาทั้งวัน ไม่เห็นแดดเลย Good night เช้าวันใหม่ ฝนตกเหมือนเดิม เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ ที่เขาไม่ได้มาปูเตียงให้ เราก็นอนหนาวสั่นงือๆเพราะไม่มีผ้าห่ม มีแค่หมอนอยู่ข้างบนที่เราบีบ เอามันหัว แล้วน่าจะใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ 10 นาทีเองมั้ง ตอนนี้ก็คืออยู่ในตัวเมือง เยเรวานเรียบร้อย ถึงแล้ว แป๊บเดียวเอง มีเวลาเห็นแสงชั่วโมงหนึ่งเพราะเมื่อวานเราขึ้นตอน 2 ทุ่มใช่ปะล่ะ นี่ 6:55 เอง ถ้าทุกคนเห็นนั่นน่ะนั่นคือรถไฟขบวนเก่า สไตล์แบบ โซเวียตสุดๆ โอเคพวกเราถึงสถานีรถไฟเยเรวานเรียบร้อย หนาวสุดๆเพิ่งนึกออกว่าสุดท้ายคือ ก็ไม่มีใครขึ้นมา
ใช่
นอนยาวๆอันนี้ก็คือ เป็น ดีไซน์สถาปัตยกรรมคร่าวๆของสถานีรถไฟเยเรวาน Armenia ก็มีป้าย I love Armenia กี่ชั่วโมงก็ไม่รู้จากสถานีรถไฟบาทูมี เกือบ24 ชั่วโมง ที่ไม่ได้พักที่ไหนเลย ส่วนใหญ่อยู่แต่บนรถไฟ
อืม
ไปเถอะ เราหาทางเข้าเมืองกัน ก็ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย